รีวิว M สีแดง เอาเลย <laughs> เอาข้างบนก่อน
อะไรล่ะ
ขาประจำ
<laughs> ก็มีปั๊มตู้ปลา
ครับ ตัวปลา
ครับ แล้วก็มีกระจกนี่
กระจก ของอะไรอ่ะ CRG ป่ะ
CRG แหละ
แล้วก็มี แฮนด์
แฮนด์โรบอท
อันนี้แฮนด์อะไรโรบอท
V1
V1
ใช่
มีอะไรอีกอ่ะ สายมันโยงกับยางมั่วไปหมดเลย
<laughs>
อันนี้อะไรเนี่ย
ล็อกดิส <laughs> ล็อกดิสไม่มีที่เก็บ
อ๋อ เก็บแม่งตรงเนี้ย
เก็บล็อกไว้ตรงนั้นแหละ
แล้วก็มี
ชิ
ชิวหน้า
วหน้ามีแล้วก็ไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยวแต่ง
แปะเอา
แล้วก็มีไฟโปรเจคเตอร์ อันนี้ของเดิมปะ
เดิมๆครับอันนี้เดิมยังไม่ได้เปลี่ยน
เดิมเหรอ อ๋อ จะมีอะไรอีก
อะไรกัน
อันนี้ติ๊กเกอร์เหรอพี่
ล้อ ใช่ติ๊กเกอร์
เออเนาะ มีติ๊กเกอร์แปะล้อ
อันนี้ เป็นล้อของตัวใหม่ตัว SF แหละ
อ้าว
แลกสีทองกับพี่
อ๋อ
พี่เอาสีทองไปก็เอาสีดำมา
นี่ล้อ SF
ไปซื้อติ๊กเกอร์มาแปะ
แล้วก็จุบลม
จุกโลก <laughs>
อะไร น่ารักเนี่ย มีอะไรอีก มีครอบถัง
ครอบถัง ครอบถัง
<laughs> แล้วก็มี อันนี้อะไรนะ
ติ๊กเกอร์แปะฝาถังน้ำมันคาร์บอน
เท่าไหร่พี่อันเนี้ย อันเดียว
พี่แกให้มา
ให้
เป็นติ๊กเกอร์เอามาแปะเอง
อ๋อ แล้วนี่น็อตใส่อะไร
น็อตทอง <laughs>
ยึด โหยึดสลูเลยน็อตทองยึด
ยึ ดถังไว้
เฮ้ย เพิ่งเห็น
<laughs>
นี่กาอะไรนะ
ไอ้ครอบกรองอากาศเพิ่งไปใส่มา
มันช่วยอะไรได้ไหม
เทเฉยใส่เทเฉย
<laughs> แล้วก็มีแฟลลิ่ง
<laughs> แล้วก็มีแฟริ่ง กลับข้าง
ไอ้มันไม่มีตรงนี้เหรอ ไอ้ดำๆตรงเนี้ย
มีแค่นี้
อ๋อ มีแค่นี้
แค่น้อยเดียวน้อย
แล้วก็มี ครอบแข้ง
ก็มีบังสเตอร์
เห็นเขาบอกว่าบางสเตอร์ใส่แล้วดัง
ไม่ดังก็ปกติอะ
ไม่ดังใช่ไหม เหรอ
ใส่แล้วปกติ
ว่ามันดูบางๆเนาะ อ้าว เขียนเปื้อนเลย <laughs> แล้วก็มีใจโยง
แต่ว่ามันแข็งแรงนะ
แข็งแรงนะ
บางแข็งแรงอยู่นะ
ว่าจะไปใส่แบบพี่เลยแหละ เท่าไหร่อันเนี้ย
600
อ๋อ
600 650ประมาณนั้นแหละประมาณ600 เอ้ย
ประมาณเนี้ย แล้วใจโยง
ประมาณ
ปรับระดับได้ด้วย
<laughs> ใช่ปรับได้แล้วแต่เราเลย
เนี่ย มีอะไรอีก มีครอบท้าย
มีครอบท้าย
อันนี้ของอะไรอ่ะ
ก็
ของตัวเก่าเหรอ
เบาะใช่ของตัวเก่าที่จริงมันเป็นครอบหมดเลย พอเปลี่ยนเบาะมาก็เลยถอดฝาข้างบนออก
ถอดหรือตัด
ตัดเลยไอ้
<laughs>
ตัดนี่ไงเบาะใส่ไม่ได้
อ๋อ ตัดแม่งเลย
ตัดเลย
แล้วก็มีเบาะ
เบาะ
เป็นไงคนนั่งซ้อน
ถามคนนู้นอ่ะ
พอกันนะ <laughs> พอกับของผมเลย เฮ้ยแต่มันเหมือนมันจะนิ่มกว่าของผมแม่งแข็งแต่ตรงเนี้ยจะนิ่ม
<laughs> อืม เวลานั่งก็ลงมานั่งนี่ด้วยกันน่ะ <laughs> ไม่นั่งข้างบนหรอก
นั่งด้วยกันแล้วครอบครัว
อืม ใช่
แล้วก็มี นี่
กระปุก
ปลูกน้ำมันเบรกหลัง
อ่า
แล้วก็สายไทยประดิษฐ์
ใช่
โอเคโยงอันนี้อะไรอ่ะ
ตุ๊กตุนตุ๊กตุน <laughs>
มีไม่ทำอะไรอ่ะพี่
เอาไว้ติดเฉยๆให้มันสวย
อ๋อเฮ้ยน่าสนเอามาทำบ้างไหม
<laughs>
แล้วก็มีท่อ
อืม
ช็อตตี้ในกลุ่มมีแต่คนจ้องจะขโมย
<laughs>
อยากได้ เสียงเพราะนะ
ก็ ลงละล่าง
แล้วก็มีกันดีด
มีไฟเลี้ยวด้วยไฟเลี้ยว
ไหนไหนอะเออนี่ไงไฟเลี้ยว
เดี๋ยว เปื้อน
มีแรงไหมหรือหมดแล้ว
ไม่มีหมดแล้ว
ถ่ายรูปไปทำปกก่อน อ่ะ
ฟังเสียงเปล่า
ฟัง ไม่ได้เลยรถทำท่อต้องฟังเสียงทุกคัน
นะ
มันได้ที่นี่มันได้ อ่ะ โอ้ปวดหู เออแค่นี้